สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมนะครับวันนี้ครับนะทางซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเดิมครับก็หยิบมา3คู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากกันสำหรับนักทางยูทูบกันเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาฟังวิเคราะห์กันนะครับนะทางซือแมวครับก็มีกลุ่ม VP มาแนะนำมาครับนะก็เป็นกลุ่ม VP ของทางซือแมวครับสำหรับใครครับนะที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางซือแมวครับตอนนี้ครับในกลุ่ม VP ของทางซือแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VP เลยครับขอย้ำมาคำนาแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VP ครับทางซูแมวไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม VP ของทางซูแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง VP ให้ทุกวันครับตัวเต็ง VP ของทางซูแมวครับก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ด้วยนะ 1-2 คู่ครับก็จะคัดแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็มาทำเป็นบิน VP ครับแจกจ่ายให้กับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีด้านตัวบอลสดครับตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับรับประกันครับว่าไม่มีเงียบเหงากันแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับนะก็เป็นด้านของตัวสเต็ปครับตัวสเต็ปของทางซูแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ให้ทุกวันครับ 2-3 ชุดเป็นประจำทุกวันนะสำหรับเพื่อนพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม VP ของทางซูแมวครับทางซูแมวก็จะทิ้งไลน์ไว้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทางซูแมวปักหมุดไว้ครับก็มาด้านของ SCT8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT8899 นะครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางซูแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันเลยครับนะก็บินมาที่อังกฤษครับเป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอลคาราบาวคัพครับรอบก่อนรองชนะเลิศครับก็เป็นด้านของลิเวอร์พูลครับนะเตะเปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับมาครับเราก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดทุกการครับทางลิเวอร์พูลครับเอาชนะได้ถึง8ครั้งครับเสมอกันมาที่1ครั้งครับส่วนทางเวสต์แฮมเอาชนะได้แค่1ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับนะเมื่อวันที่24เดือน9ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของลิเวอร์พูลครับที่เปิดบ้านเอาชนะได้ที่3-1นะครับ มาครับแล้วก็ไปดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3ครั้งครับแพ้ไป1ครั้งก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ3ครั้งที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองทั้ง3นัดเลยครับก็มีเปิดบ้านชนะทางฟูลแลมครับนะที่4-3ครับบุกมาชนะทางเชฟฟิลด์ครับนะที่2-0ครับแล้วก็บุกมาชนะทางคริสตัลพาเลซนะครับนะที่2-1ครับส่วน1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นด้านของรายการยูโรปาลีกครับที่เขาบุกแพ้ทางด้านของยูยงแซงกิรุยมาครับนะที่2-1ครับส่วน1เกมที่เขาเสมอครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านเสมอทางแมนยูครับที่0-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปถึง4ครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะ มาครับแล้วก็ไปดูด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางลิเวอร์พูลกันบ้างครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง 4 นัดครับแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านเสมอทางด้านของแมนยูครับที่0-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับนะใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง 1 นัดครับก็เสียถึง 2 นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางลิเวอร์พูลครับถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับถือว่าย่ำแย่มากเลยนะ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง 3 ครั้งครับเสมอไป 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันครับ1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางด้านของคริสตัลพาเลซไปครับที่1-1ครับส่วน 1 เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกแพ้ทางฟูแล่มมาครับที่5-0ครับส่วน 3 เกมที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการยูโรปาลีก1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางไฟบวกไปครับนะที่2-0ครับและอีก2นัดที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดเลยครับก็มีบุกชนะทางสเปอร์ครับนะที่2-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางวูฟแฮมตันไปครับที่3-0นะส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้3ครั้งครับแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็ไปดูด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3ครั้งครับแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับที่เขาบุกแพ้ทางฟูลแลมมาถึง5-0เลยครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งครับแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับหน้าของทางเวสต์แฮมครับยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงนี้ครับก็ยังดู 50-50 อยู่นะ ส่วนด้านของผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกับรายการนี้ครับในนัดล่าสุดนะครับนะทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับพวกเขาก็บุกไปชนะทางบอร์นมัธมาครับนะที่2-1ครับส่วนทางเวสต์แฮมครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางอาร์เซนอลได้ครับที่3-1นะครับ ส่วนด้านความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง6คนเลยครับตัวหลักเลยครับนะก็มีด้านของโจต้าครับนะมีด้านของแอนดรูโรเบิร์ตสันครับอีกคนเป็นด้านของแม็กอลิสเตอร์ครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของเวสต์แฮมครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามา1คนครับก็เป็นทางด้านของแอนโตนิโอครับนะกองหน้าตัวเก่งทีมครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของแผนการเล่นของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางลิเวอร์พูลครับเฮดโค้ชอย่างเจเก้นคล็อปครับน่าจะจัดระบบมาในแผนเก่งแผนเดิมนะครับนะในระบบ 4-3-3 ครับเดี๋ยวจะมีทางด้านของวัตลุเอนโดกับโซโบสไลครับนะคอยเป็นห้องเครื่องครับคอยสร้างสรรค์เกมขึ้นไปนะส่วนด้านหน้า3คนครับน่าจะเป็น3ตัวเดิมครับนะมีทางด้านของลุยส์ ดิแอซครับมีด้านของดาวินนูเยสครับอีกคนก็เป็นด้านของโมซาร่าครับน่าจะเป็น3ตัวนี้ครับนะคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับเฮดโค้ชอย่างเดวิดมอยครับนั้นน่าจะจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับโดยจะมีทางด้านของเจมส์วอร์ดพาวกับทางด้านของซูเชคครับคอยเป็นห้องเครื่องครับนะสร้างสรรค์เกมขึ้นไปครับส่วนด้านหน้า 3 ตัววันนี้ครับนะน่าเป็น 3 ตัวเดิมครับก็จะมีทางด้านของโมฮัมเหม็ดคูดูสครับมีทางด้านของจารอนโบเวนครับอีกคนเป็นด้านของลูคัสปาเกต้าครับน่าจะเป็น 3 ตัวนี้ครับนะคอยล่าขายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับนะเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาไหลหน้าครับอาจจะเลยถึงลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.40 เท่าครับราคา2ให้ทางเวสต์แฮมชนะครับอยู่ที่ 5.56 เท่าครับก็จะบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลจะชนะครับนะสูงถึง4เท่าด้วยกันเลยนะครับ ถึงวันนี้ครับนะทางลิเวอร์พูลครับพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ก็จริงครับแต่ผมคิดว่าคำนะราคาที่เปิดมาครับสูงเกินไปนะเนื่องจากฟอร์มชั่วโมงนี้ครับของทางลิเวอร์พูลครับนะก็ drop ลงไปเยอะครับเพราะใน2นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไป1นัดแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเราครับนะใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปถึง4นัดครับแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับจากทีมเยือนนะครับนะอย่างเวสต์แฮมครับที่ตอนนี้ครับผลงานถือว่าค่อนข้างดีขึ้นมาเลยครับพอใน2นัดหลังสุดของเราครับนะไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง2นัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเราครับนะใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งครับแล้วก็เสียเพียง2ครั้งเท่านั้นนะดูแล้ววันนี้ครับทางเวสต์แฮมครับนะต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดาครับก็เห็นได้ชัดนะครับนั้นในเกมล่าสุดของเราครับถ้าเขาได้เจอทีมใหญ่นะมักจะทำผลงานได้ดีครับกับรายการนี้ครับนะพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลจ่าฝูงไปครับที่3-1นะวันนี้คิดว่าครับและทางเวสต์แฮมพวกเขาแพ้จริงครับน่าจะไม่เกิน2ลูกครับแถมวันนี้ครับนะก็ไปรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วครับผมคิดว่าเกมตึงแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะให้ลิเวอร์พูลต่อสูงมากครับนะที่ลูกควบลูกครึ่งครับวันนี้สู้กัดฟันลองไปทางด้านของเวสต์แฮมดีกว่าครับลดกิน2หน้านะวันนี้ครับขอกัดฟันครับลองไปทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันนะครับนะก็บินมาที่เยอรมันครับเป็นด้านของบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กครับแต่เปิดสนามโฟล์คสวาเกนครับต้อนรับการเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลา 2:30 ของบ้านเรานะครับมาครับเราก็มาดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางโวล์ฟสบวร์กครับไม่เคยเอาชนะได้เลยครับเป็นการเสมอไป1ครั้งครับที่เหลือเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเอาชนะได้ถึง9ครั้งด้วยกันครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่6เดือน2ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับบุกไปชนะได้ที่4-2นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างโวล์ฟสบวร์กครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 ครั้งครับแพ้ไป 2 ครั้งแล้วก็เสมอไป 1 เกมด้วยกันครับหนึ่งเกมที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยครับเป็นบอล AFK โพคาวครับนะที่พวกเขาบุกเสมอทางด้านของมิชินกับบักมาครับที่0-0ครับส่วน 2 เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง 2 นัดเลยครับก็มีบุกมาแพ้ทางโบคุมครับนะที่3-1ครับมีเปิดบ้านแพ้ทางไฟบวกครับนะที่1-0ครับส่วน 2 เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง 2 นัดเลยครับก็มีเปิดบ้านชนะทางอาร์บีเลซิกครับนะที่2-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปชนะทางด้านของดาร์มสตัดมาครับที่1-0นะส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 3 ครั้งครับแล้วก็เสียไป 2 ครั้งด้วยกันครับมาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางโวล์ฟสบวร์กกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ 2 ครั้งเสมอไป 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมล่าสุดของเราครับที่เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะคือเขาเปิดบ้านแพ้ทางไฟบวกไปครับที่1-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง 1 ครั้งครับก็เสียไป 2 ครั้งด้วยกันครับก็บอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับหน้าของทางโวล์ฟสบวร์กครับยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับส่วนการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับก็ยังดู 50-50 อยู่นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ 3 ครั้งครับเสมอไป 1 ครั้งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับหนึ่งเกมที่แพ้คำนาก็มาเกมลีกของเองครับที่เขาบุกแพ้ทางแฟรงก์เฟิร์ตมาครับที่5-1ครับส่วน1เกมที่เสมอคำนาก็เป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่5ครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางโคเปนเฮเกนไปครับที่0-0ครับส่วน3เกมที่เขาชนะคำนาก็มีทางด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มในนัดที่6นะที่เขาบุกชนะทางแมนยูได้ครับที่1-0ครับส่วนอีก2เกมที่เขาชนะครับนะก็มาเกมลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกมาชนะทางด้านของโคโรนครับที่1-0ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านถล่มทางสตุตการ์ดไปครับที่3-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เสียไปถึง3ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3ครั้งครับแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบแบ่งกลุ่มในนัดที่6นะที่เขาบุกชนะทางแมนยูได้ครับที่1-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งครับแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับก่อนบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางบาเยิร์นมิวนิกครับถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับนะผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ ส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่9ครับนะการแข่งไปหมด15นัดครับเป็นการเก็บชัยได้6นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไปถึง8เกมครับได้มา19ประตูเสียไป25ประตูมี19คะแนนครับส่วนด้านของบาเยิร์นครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็อยู่อันดับที่2นะเขาแข่งไปหมด14นัดครับเป็นการเก็บชัยได้11นัดครับเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้ไป1เกมครับได้มา47ประตูเสียไป14ประตูมี35คะแนนนะครับ ส่วนด้านความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 5 คนครับก็โดนโทษใบแดง 1 คนครับคนที่โดนโทษใบแดงครับนะก็เป็นกองกลางตัวหลักครับอย่างแม็กเซนลาคัวครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนตัวเจ็บตัวหลักครับนะก็มีด้านของแพทริกวิมเมอร์ครับมีทางด้านของลูคัสเอมเมซาครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 6 คนเลยครับตัวหลักก็เป็นด้านของแซกกานาบี้ครับมีทางด้านของมัสลาอุยครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของแผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างโวล์ฟสบวร์กครับนี่เขาอย่างนิโก้โควัตนะครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของโคเอ็นคัสติลครับส่วน3เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับนะก็มีด้านของเซริกซิซิเกอร์ครับมีมอริสเจนครับอีกคนก็เป็นด้านของเซบาสเตียนบอร์เนาครับส่วนด้านของแดนกลาง 5 ตัววันนี้ครับนะไล่จากซ้ายไปขวาครับก็มีทางด้านของโยอาคิมเมเล่ครับมียานิกเกอร์ฮาร์ดครับมีทางด้านของเอสเตอร์วรันครับมีแม็กซิเลนอาโนครับอีกคนก็เป็นด้านของลิเบิลบากูครับส่วนคู่กองหน้านี้ครับนะจะเป็นคู่เดิมครับอย่างโวโรเมเจอร์ครับจับคู่กับโจนัสวินครับก็จะเป็น2ตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับนี่โค้ชอย่างโทมัสทูเคิลครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นด้านของมานูเอลนอยเออร์ครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของไรเมอร์ครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของออฟโซเดวิดครับคู่เซนเตอร์แบ็กนี้ครับเป็นด้านของคิมมินแจครับจับคู่กับอูปาเมกาโน่ครับส่วนในกลาง2คนนี้ครับน่าจะเป็นด้านของพาฟโลวิดครับจับคู่กับโยชัวคิมมิกครับส่วน3ตัวลูกนี้ครับน่าก็เป็นด้านของเลอรอยซาเน่ครับมีโทมัสมูลเลอร์ครับอีกคนก็เป็นด้านของยามานมูเซล่าครับส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ครับน่าจะใช้ตัวเดิมครับอย่างแฮร์รี่เคนครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับก็เป็นด้านของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดมาต่อที่ลูกครึ่งครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลถึงลูกครึ่งครบ2ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในคำนาเปิดมาที่3ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.60 เท่าครับราคา2ให้ทางทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับนะชนะอยู่ที่ 1.32 เท่าครับก็จะบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางบาเยิร์นมิวนิกจะชนะครับสูงเกือบ6เท่าด้วยกันเลยนะ วันนี้ครับนะทางโวล์ฟสบวร์กครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานโดยรวมของทั้ง2ทีมครับนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับจะค่อนข้างดูดีกว่านะแต่ถ้าเป็นการลงทุนครับผมมองว่าทางโวล์ฟสบวร์กครับนะค่อนข้างดูดีกว่าครับถึงวันนี้ครับนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับฟอร์มของพวกเขาเริ่มกลับมาแล้วครับนะแต่ว่าพวกเขายังคงมีปัญหาในเกมเยือนนะครับนะเพราะเกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปแพ้ทางแฟรงก์เฟิร์ตแบบเละเทะครับนะที่5-1ครับส่วนเกมล่าสุดของพวกเขาครับนะจะปลดล็อกได้ครับที่เปิดบ้านถล่มทางสตุ๊ตการ์ดได้ที่3-0ครับแต่อย่าลืมนะครับนะว่าเป็นเกมในบ้านของทางบาเยิร์นมิวนิกครับแต่ถ้าเป็นเกมเยือนนะครับนะชั่วโมงนี้ครับพวกเขาทำประตูได้ค่อนข้างน้อยครับผมคิดว่าวันนี้ครับนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับน่าจะชนะอยู่ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะชนะไม่ขาดครับเพราะทางโวล์ฟสบวร์กครับนะก็มีเกมในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันครับยิ่งพวกเขาครับนะได้เจอทีมใหญ่ครับมักจะเล่นดีเป็นพิเศษด้วยครับนะสำหรับโวล์ฟสบวร์กครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางไลซิกได้ที่2-1ครับดูแล้ววันนี้ครับนะผมขอกัดฟันครับลองมาที่เจ้าบ้านอย่างโวล์ฟสบวร์กครับที่ราคาที่ลูกครึ่งครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ 3 กันนะครับนะก็บินมาที่สเปนครับเป็นด้านของบอลลาลีกาสเปนครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับเตะเปิดสนามแคมป์นูครับต้อนรับการเยือนอัลเมเรียครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตี 1ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางบาร์ซ่าเอาชนะได้ถึง 9 ครั้งครับทางอัลเมเรียครับเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นวันที่ 27 เดือน 2 ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของอัลเมเรียครับนะที่เปิดบ้านเอาชนะได้ที่1-0นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานคำนาของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างบาร์เซโลนาครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งก็เสมอไป 1 เกมครับ2เกมที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1นัดครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางปอร์โต้ได้ครับที่2-1ครับและ1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางแอตมาดริดได้ครับที่1-0ครับส่วน2เกมที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีเกมลีกของตัวเอง1นัดครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางคิวหน้าไปคำนาที่4-2ครับและ1นัดที่แพ้คำนาก็เป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เขาบุกไปแพ้ทางด้านของโรยัลอัพเวอร์มาคำนาที่3-2ครับส่วน1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะที่เขาบุกไปเสมอทางด้านของบาเลเซียมาครับที่1-1ครับส่วนในการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง1นัดครับแล้วก็เสียไปถึง4ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางบาร์ซ่าบ้างครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้3ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่ได้เกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ทางคิวหน้าไปคำนาที่4-2ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งครับแล้วก็เสียไปถึง2ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางบาร์ซ่าครับยังดูดุ้นๆดอนๆอยู่ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมมองว่าย่ำแย่มากเลยนะ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างอัลเมเรียครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับเป็นการแพ้ไปถึง3นัดแล้วก็เสมอไป2เกมครับ3เกมที่พวกเขาแพ้คำนะก็มีทางด้านของรายการบอลถ้วย1นัดครับที่เขาบุกแพ้ทางบาบาสโทมาคำนะที่1-0ครับและอีก2นัดที่แพ้คำนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดเลยครับก็มีบุกมาแพ้ทางเกตาเฟ่คำนะที่2-1ครับแล้วก็บุกไปแพ้ทางแอตมาดริดมาคำนะที่2-1ครับส่วน2เกมที่เสมอคำนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดเลยครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางเรอัลเบติสนะครับนะที่0-0ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านเสมอทางมายอร์ก้าไปครับที่0-0นะส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง2ครั้งครับแล้วก็เสียไป3ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางอัลเมเรียกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาบุกมาแพ้ทางแอฟลิกมาครับที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง 1 ครั้งครับแล้วก็เสียไป 2 ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางอเมริกาครับถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ นะครับแล้วก็ดูด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับวันนี้ทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับพวกเขาอยู่อันดับที่3ครับนะก็แข่งไปหมด 17 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 10 นัดครับเสมอไป 5 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับได้มา 31 ประตูเสียไป 19 ประตูมี 35 คะแนนครับส่วนด้านของอเมริกาครับนะพวกเขาอยู่บ๊วยเลยครับนะอยู่อันดับที่ 20 ครับก็แข่งไปหมด 17 นัดครับไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการเสมอไป 5 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 12 เกมครับได้มาเพียง 17 ประตูเสียถึง 39 ประตูมี 5 คะแนนนะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเซลนาครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 4 คนครับก็โดนโทษใบแดง 1 คนครับคนที่โดนโทษใบแดงครับนะก็เป็นด้านของแฟรงกี้เดยองครับส่วนด้านของตัวบาดเจ็บหลักๆครับนะก็มีด้านของมาร์กอสอลอนโซครับมีด้านของกาวีครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอเมริกาครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 5 คนครับก็โดนโทษใบแดง 1 คนครับคนที่โดนโทษใบแดงครับนะก็เป็นกองกลางตัวหลักครับก็เป็นด้านของลูคัสโรเบโตนะครับนะที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านตัวบาดเจ็บนะครับนะตัวหลักก็มีด้านของโลวาโนวิชครับมีด้านของกอซาโลเมเรโลครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของแผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้โค้ชอย่างชาบี้เฮเนเดสครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของพีน่าครับส่วนด้านของแบ็กโฟนี่ครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของเบลเด้ครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของเจาคันเชโลครับคู่เซนแบ็กครับน่าจะเป็นด้านของจูดคุนเด้ครับจับคู่กับลาโฮครับส่วนแดนกลาง 3 ตัวนี้ครับก็จะมีด้านของอีคายกุนโดกันครับมีด้านของโรเมลครับอีกคนก็เป็นด้านของเปดดี้ครับส่วน3กองหน้านี้ครับนะก็จะมีด้านของเจ้าฟิลิปครับมีเลวานดอฟสกี้ครับอีกคนก็เป็นด้านของลาฟินยาครับก็จะเป็น3สารในแดนหน้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอเมริกานี่โค้ชอย่างไกก้ากาติตาโน่ครับนะน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของแม็กซิเลอาโนครับส่วนด้านของแบ็กโฟนครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของบาลดาริดครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของอาคิเมะครับคู่เซนแบ็กวันนี้เขาน่าจะเป็นด้านของมอนเตสครับจากคู่กอซาเรสครับส่วนในกลาง2คนนะครับน่าจะเป็นด้านของลูปีครับจากคู่บาบาครับส่วน3ตัวรุกวันนี้ครับนะก็มีด้านของโปโซครับมีด้านของอาลีบาสครับอีกคนเป็นด้านของเอ็มบาบาครับส่วนของหน้าตรงเป้าวันนี้ครับน่าจะใช้ทางด้านของบัฟติเตาครับก็เป็นกองหน้าตัวเก่งทีมคาร่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของเรทค่าแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับนะเปิดมาต่อที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลถึง2ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดที่3ลูกครึ่งควบ4ครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.13 เท่าครับราคา2ให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ 12.70 เท่าครับก็จะบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางบาร์ซ่าจะชนะครับสูงถึง10เท่าด้วยกันเลยนะ ดูจากเรทค่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับนะส่วนตัวผมดูว่าสูงเกินไปครับเนื่องจากฟอร์มชั่วโมงนี้ครับนะของทางบาร์ซ่าครับต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะครับใน3นัดหลังสุดของเราครับนะหาชนะไม่เจอเลยครับเป็นการแพ้ไปถึง2นัดแล้วก็เสมอไป1เกมครับแถมในการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดครับนะต้องบอกว่าพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไปถึง3นัดด้วยกันครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอัลเมเรียครับนะถึงผลงานของพวกเขาจะย่ำแย่ก็จริงครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับนะถือว่ายังพอไว้ใจได้มากกว่าทางบาร์ซ่าครับตอนนี้ครับนะทางบาร์ซ่าครับก็มีตัวหลักนะครับอย่างเฟรงกี้เดยองนะครับนะก็โดนโทษใบแดงก็ไม่สามารถช่วยทีมได้ครับแล้วก็มีทางด้านของกาวี่ด้วยครับนะที่มีการบาดเจ็บครับก็ต้องบอกว่าในแผงรุกของทางบาร์ซ่าครับฟอร์ม drop ลงไปเยอะครับนะตั้งแต่พวกเขาไม่มีกาวี่ครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางบาร์เซโลนาครับพวกเขาน่าจะชนะได้ครับนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง3เม็ดแน่นอนครับดูจากฟอร์มชั่วโมงนี้ของทางบาร์ซ่าครับดูแล้ววันนี้ครับนะผมขอกัดฟันครับลองไปทางด้านของอัลเมเรียครับที่ราคาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากเพื่อนๆพี่คนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับนะที่อยากได้ตัวเต็ง VP ของทางซูแมวครับว่าวันนี้ทางซูแมวจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้าครับวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ